ชมพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับพิมพ์ใหญ่หูขีดนะพี่น้องครับ องค์นี้เนื้อสวยมากๆนะครับ จะออกเป็น ลักษณะเป็นอมเขียวนิดๆนะฮะอมเขียวนิดๆนะครับ ถือว่าสวยมากๆนี่ลักษณะหูขีดนะฮะ จะมีสองข้างเลยนะครับพี่น้องครับ เส้นต่างๆเส้นสายลายเส้น นะครับถือว่าสวยงาม นะครับ ลองดูครับลองชมครับพี่น้องครับ ความงดงาม ด้านข้างความงดงามของหลัง นะครับลักษณะหลังนี่ถือว่า โอ้โหละลายหัวใจไหมพี่น้องครับ ละลายใจไหม นี่นะครับลักษณะของคราบ น้ำว่านที่ปุดออกมา นี่ครับ นี่ นี่คือด้าน ก้น ก้นจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ก้นจะเป็นอย่างนี้ ศีรษะเราดูศีรษะ ศีรษะ นะครับลองกล้องหน่อยไหมครับพี่น้อง ลองกล้องหน่อยแล้วก็จะเห็นความงดงาม อลังการ ตรงหู เห็นเนื้อไหมครับ สวยงามไหมครับ นะฮะงดงาม โอ้ สังคติ สวย ใบหน้าพี่น้องครับใบหน้า เห็นไหมครับ ด้านนี้ เส้นขอบนี่จะคมมากนะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่พี่น้องครับเห็นไหมครับ คมมากๆเลยเป็นสันเป็นทิวลงมาเลย คมมากฝั่งนี้ นี่ครับ เนื้อจะออกอมเขียวๆองค์นี้อมเขียวนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะของคราบน้ำว่านที่ปุดขึ้นมา เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ ให้ชมเนื้อกัน นี่ครับให้ชมเนื้อให้ชมธรรมชาติ ของรู เอามาดูด้านหลัง ดูข้างก่อนก็แล้วกัน นี่ครับด้านข้าง เนื้อค่อนข้างสวยเนาะพี่น้องครับ สวยมากๆไม่ใช่ค่อนข้างสวยแหละฮะสวยมากๆอ่ะ เห็นไหมครับเห็นด้านหลังไหมครับ ลักษณะเนื้อพระ นี่ครับ สวยงาม เป็นธรรมชาติ นี่นะครับ พระในฝันของพี่น้องหลายๆคนเนาะ พี่น้องครับ หลวงปู่ทวดหรือว่าน นะครับสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่นะพี่น้อง พิมพ์ใหญ่ครับ สวยงามเหลือเกินครับผม